สวัสดีค่ะเด็กๆ ไม่เจอกันนานเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆ เกี่ยวกับร่างกายของเรามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
จับหัวคางหูหัวไหล่จับใบไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เอ๊ะทำไมวันนี้พี่ภูมิ อารมณ์ดีจังเลยนะ ร้องเพลงแต่เช้าเลย
อ๋อ พรุ่งนี้คุณพ่อจะซื้อน้องหมาเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่น่ะ พี่ดีใจ พี่ก็เลยร้องเพลงซะหน่อย
อ๋อใช่ใช่พรุ่งนี้วันเกิดพี่ภูมินี่นา เย้ ดีใจจัง จะได้กินเค้กแล้ว
นั่นไง ชวนพูดถึงเรื่องขนมอีกแล้ว <laughs> พี่ขอจัดพื้นที่ให้บ้านน้องหมาของพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตามเข้าไปในบ้านจ้ะ
ได้จ้า ตามมาเร็วๆนะ เผื่อคุณแม่จะเรียกกินข้าว
ณ สนามหญ้า ตรงนี้ดีไหมนะ เอ๊ะหรือว่าตรงนั้นดีอืมตรงนี้ดีกว่า โอ้ ตรงนั้นดีกว่าไหมฮ่าตัดสินใจยากจังแฮะอะอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ผ้าอะไรเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย นี่มันผ้าคลุมล่องหนของตามีนี่นา ปิวมาได้ยังไงเนี่ย ผืนใหญ่คลุมร่างแบบนี้ ตัวเราอวัยวะบนร่างกายของเราก็กระเด็นล่องหนหายไปหมดเลย <laughs> เออเออต้องมีสติลองให้คุณแม่ช่วยดีกว่า คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ก็อยู่บนบ้านไม่ได้ยินเสียงเราแน่เลย เออเอาใหม่เอาใหม่ ลองเรียกให้พัชชาช่วยดีกว่า พัชชา พัชชา
เอ๊ะเสียงพี่ภูมินี่นา เรียกเราอีกทำไมนะ ออกไปดูดีกว่า อ้าว พี่ภูมิ เกิดอะไรขึ้นคะทำไมตัวพี่ภูมิเหลือแค่นี้ล่ะ อวัยวะในร่างกายหายไปไหนหมด
ก็พ่อคุมล่องหนของตามีนะสิ ปลิวมาคุมตัวพี่ ตาอวัยวะอื่นๆกระเด็นล่องหนหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวพัชชาช่วยหานะคะ มันคงล่องหนหายไปไม่ไกลจากนี้หรอกค่ะ
โอเค พี่ใจเย็นๆ แต่ว่าน้องพัชชาช่วยพี่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ พี่ภูมิเดินตามหลังพัชชามาเลยนะคะ เอะส่วนไหนของพี่ภูมิหายบ้างนะ อยู่ไหนกันหมดนะ โอ้นั่นพี่ภูมิ พัชชาเจอแล้วค่ะ ตรงหลังพุ่มไม้นั่น อวัยวะนี้จะทำให้พี่ภูมิกลับมามองเห็นอีกครั้ง ทายสิคะว่ามันคืออะไร
อุ้ยดวงตาต้องเป็นดวงตาของพี่แน่ๆเลย พี่ดีใจมากเลย ขอพี่นำดวงตากลับมาใส่ที่เดิมเลยนะ
เลยค่ะ มาค่ะเดินตามมาอีกค่ะ นั่นไง ตรงกระถางดอกไม้ เจออีกแล้วค่ะ อวัยวะส่วนนี้จะทำให้พี่ดมกลิ่นได้ และหายใจได้สะดวกด้วยค่ะ อะไรนะ
เย่ดมกลิ่นได้ แสดงว่าเจอจมูกของพี่แล้วใช่ไหม มามา พี่ขอติดจมูกกลับมาที่เดิมเลย พัชชา แต่มันยังมีอวัยวะส่วนหนึ่งของพี่ที่หายไปอีกนะ เจออะไรอีกไหมอะน้อง
เจอแล้ว นั่นไงตรงประตูหน้าบ้าน เจออีกแล้ว อวัยวะส่วนนี้นะ พี่ภูมิมีแล้วจะทำให้พี่ภูมิหยิบจับสัมผัสอะไรได้เลยล่ะ พอจะนึกออกไหมว่ามันคืออะไรนะ
โอ้โห น้องของพี่เก่งจังเลย แสดงว่าเจอมือพี่ และมันจะช่วยให้พี่จับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆ ได้แล้วใช่ไหม พี่ดีใจจังเลย
ใช่แล้วค่ะ อ่า พัชชาเจอมือทั้งสองข้างของพี่แล้วนะ ทีนี้ร่างกายของพี่ก็ครบสมบูรณ์แล้วนะคะ อะไรที่ล่องหนหายไป ก็ได้กลับมาครบแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะพัชชา ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือพี่เวลาที่พี่ลำบากและมีปัญหา
พัชชาก็ทำเหมือนพี่ภูมินั่นแหละค่ะ คอยช่วยเหลือกันและกันเสมอ เพราะเราคือพี่น้องกัน
ดีจังเลยนะ
ปะ
ป้าเราเข้าบ้านกันเถอะ
เราเข้าบ้านกันเถอะ
เอาละค่ะ เด็กๆ ฟังนิทานจบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกวาดรูปกันนะคะ เริ่มจากใบหน้า ใบหน้าของเรามีอะไรบ้างนะโอ้มีตา เด็กๆ อย่าลืมวาดตาสองข้างนะคะ มีหู หูสองข้างเหมือนกัน จมูก แล้วก็ปากค่ะ
ค่ะ ต่อจากใบหน้านะคะก็จะมีลำคอ แล้วก็มีแขนสองข้างค่ะ แขนแล้วก็จะเป็นมือ มือก็วาดนิ้วมือด้วยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาวาดขาค่ะ ขาก็สองข้าง มีเท้าสองข้าง มีเท้าแล้วก็ใส่นิ้วเท้าด้วยนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้รูปภาพของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว เด็กๆ อย่าลืมอยู่บ้านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย